If you're reading this now, odds are I've already left.
สวัสดีค่ะผู้ชมผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ FC ช่องบัวลักษณ์154แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ 2568 หรือปีคริสตศักราช 2025 นะคะ ดาวพุธจะย้ายในวันที่ 2 เข้าสู่ราศีธนูนะคะ อยู่ในราศีธนูตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 20 มกราคมนะคะ เป็นเวลาประมาณ 18 วันนะคะ ได้ตำแหน่งประเกษตร ประเกษตรนั้นนะคะ ก็หมายความว่าเป็นอะไรที่แบบงอนแง่นคลอนแคลนซึ่งมันตรงข้ามกับคำว่าเกษตรนะคะ คือความไม่ดีความไม่จีรังยั่งยืนแล้วก็ความอ่อนแอหรือความอัตคัดขัดสนนะคะซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวที่ครองราศีกันธาตุดินเพศชาย หมายถึงถ้าเป็นก็นักปรัชญานักเขียนนักพูดนักไปรษณีย์หรือทำงานแบบช่างพิมพ์โรงพิมพ์พนักงานบัญชีเภสัชกรแพทย์ผสมยานักโฆษณานักร้องช่างภาพ ถ้าเป็นคนก็มีลักษณะคนผิวขาวแดงจมูกโด่งหน้าสวยใจคอไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเนื่องจากดาวพระพุธนั้นเดินวิปริตมากกว่าเพื่อนเลยนะคะใน10ดวงด้วยกันนั้น แล้วก็ฉลาดมีศิลปะในการพูดเข้าไหนเข้าได้ทำตัวเหมาะสมกับสังคมนะคะ ซึ่งเมื่อดาวพุธจรเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่ง ถ้าในดวงดาวพื้นดวงเดิมของคุณมีแต่ละดาวตั้งรับอยู่นะคะหรืออาจจะไปกระทบกับดาวที่มันจรอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หมายถึงว่าไปจรถูกดาวที่มันจรในระหว่างเดือนระหว่างปี หรือถ้ามีดวงดาวพื้นดวงเดิมของคุณตั้งรับอยู่ ถ้าจรถึงลัคนะคะ ก็หมายความว่าได้รับข่าวร้ายคนใกล้ชิดปองร้ายเหน็ดเหนื่อย สุขภาพไม่ดีมีปากเสียงจรถึงลัคหมายถึงตัวตนลัคนาราศีพุธนะคะ ราศีของชาว คือราศีกันก็เป็นตัวตนนะคะ ส่วนถ้าจรถึง พระอาทิตย์ซึ่งมีในดวงดาวเดิมพื้นดวงของใครหรือเป็นไปพบเจอกับดาวอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีธนูในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องโชคทำงานสำเร็จมีคนมาหาได้ลาภมีโชคดีทางการพนันถ้าจรถึง2คือดาวพระจันทร์นะคะ ก็มีคนมาหาได้ลาภเล็กน้อยติดต่อดีทำกิจสำเร็จ ถ้าจรถึง3หรือดาวอังคารก็คือทะเลาะโต้แย้งทำงานหนักเหนื่อยยุ่งยุ่งเกิดโทษจากคนอื่นที่ต่ำกว่าตนถ้าพระพุธจรถึงพระพุธด้วยกันได้รับข่าวดีแต่มักจะมีโทษศัตรูเก่าให้โทษและจะมีลาภทางทิศเหนือ ถ้าพระพุธจรถึงพระพฤหัสบดีได้รับรางวัลตกใจก่อนแล้วได้มาซึ่งลาภผลมากโดยการแสวงหา ถ้าพระพุธจรถึงพระศุกร์ก็มีเรื่องวุ่นๆกับคู่ครองคนดูถูกสัตว์เลี้ยงก่อเรื่องยุ่งยากระวังเขี้ยวงานะคะแล้วถ้าพระพุธจรถึงพระเสาร์เกิดเรื่องยุ่งยากในครอบครัวมีคนมาหาผิดใจกับญาติพี่น้องเสียทรัพย์ห้ามเดินทางไกล แล้วก็ถ้าพระพุธจรถึงพระราหูก็ถูกข่มเหงศัตรูริษยาระวังเขี้ยวงาระวังอุบัติเหตุสุขภาพไม่ค่อยดีถ้าพระพุธจรถึงพระเกตเดินทางไปที่แปลกๆหลงทางเจ็บป่วยถ้าจรถึงดาวมฤตยูก็เดินทางกระทันหันได้เห็นของแปลกนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระพุธแต่ว่าในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่20มกราคมเวลาวันที่2นั้นย้ายเข้าสู่ราศีธนูเวลา 20.12 นาฬิกาได้ตำแหน่งปลักเกษตรจนถึงวันที่20มกราคมนะคะตำแหน่งปลักเกษตรก็คืองอนแง่นคลอนแคลนไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่นะคะเราจะมาพูดกันใน6ลัคนาราศีก่อนนะคะก็คือลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีสิงห์และก็ลัคนาราศีกันย์เริ่มที่ลัคนาราศีเมษนั้นดาวพระพุธเป็นภพเรือนศาสตร์ช้าและก็อริ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนสุภะซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดีเจ้าของเรือนแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้นมี2ภพเรือนคือสุภะและก็วินาศนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงเรื่องของการเข้าสังคมการพบปะการพูดจาเจรจาอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างในช่วงจังหวะนี้นะคะในเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เข้าสู่ราศีธนูในภพสุภะแล้วก็วินาศนะสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะเป็นปัญหายุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่คนเป็นแม่หรือเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือการพูดจาเจรจาหรือคอมเมนต์ในโลกของโซเชียลมีเดียก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือวีซ่าในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะไม่ค่อยผ่านเพราะว่าได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะถ้าใครที่ทำวีซ่าในช่วงจังหวะนี้จะไปเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะมีการเลื่อนไปล่าช้าไปติดขัดนะคะมีปัญหาไม่ค่อยจะสำเร็จผลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจการไลฟ์สดการพูดจาในเรื่องของการเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะที่มันจะไม่ค่อยมีมาซึ่งความที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของปลักเกษตรแล้วก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะส่วนลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวพระพุธเป็นภพเรือนกดุมภะและก็ปุตตะเข้าสู่มรณะนะคะในภพเรือนราศีธนูซึ่งเป็นเจ้าของเรือนมรณะแล้วก็อีกภพเรือนคือลาภะในราศีมีนนะคะ ดาวพระพุธกระดุมพระก็คือการเงินปุตตะหมายถึงการที่เริ่มอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่การที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะมรณะหมายถึงการจบกรรมการจบการจากการพลัดพรากการสูญเสียความเจ็บป่วยความตายการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไกล หรือลักษณะของการทำงานที่เป็นลักษณะของการเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่เป็นเคสจบเป็นวันๆจบเป็นเรื่องๆจบเป็นโครงการไปนะคะ ก็จะได้มาซึ่งลาภผลประโยชน์ในการริเริ่มอะไรใหม่ๆของคุณได้มาซึ่งการเงินและลาภผลแต่ว่ามันก็ได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะมันได้ตำแหน่งประเกษตรตั้งแต่วันที่2ถึง20นะคะมกราคมได้มาแบบไม่ค่อยมากมายแต่ได้มาแน่ๆในเรื่องของการเงินและลาภผลแต่ไม่ค่อยจะรุ่งเรืองเท่าไหร่แต่ต้องทำที่ถูกโฉลกด้วยนะคะอาจจะหมายถึงว่าได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการสุขภาพความเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเป็นการที่ เป็นการเดินทางไกลหรือการที่เป็นงานลักษณะเป็นเคสเป็นวันๆเป็นเรื่องๆไปนะคะจะก่อเกิดเรื่องของลาภผลและก็การเงินให้กับคุณได้นะคะหรือบุตรหลานบริวารอาจจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็อาจจะมีการที่ไปนอนโรงพยาบาลทำประกันชีวิตทำประกันสุขภาพไว้อาจจะได้รับผลมาจากเรื่องของการที่ไปนอนค้างคืนแล้วอาจจะมีเรื่องของได้คืนรับ 1,000 2,000 ที่ทำแบบประกันสุขภาพประกันชีวิตที่มันแบบประมาณว่าในวงเงินที่มากอะไรแบบนี้นะคะก็แล้วแต่บางคนนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งปลักเกษตรตั้งแต่วันที่2ถึง20มกราคม2568นะคะ ส่วนลัคนาราศีที่3นั้นก็คือลัคนาราศีมิถุนดาวพระพุธเป็นตัวตนตนุลักษ์และก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะเข้าสู่ปัตตนิคู่ครองคนรักและก็กรรมะการงานการกระทำและก็กรรมเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณ ภายในครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนอาจจะมีเรื่องราวของการทำงานที่ทำกับหุ้นส่วนหรือคู่ครองคนรักหรืออาจจะทำภายในครอบครัวภายในครัวเรือนอาจจะทำแล้วก็เกิดได้ซึ่งมาแบบประมาณว่า อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยการงานอาจจะไม่เจริญรุดหน้าเท่าที่ควรการงานอาจจะล่าช้าหรือการงานอาจจะเป็นประมาณว่าติดติดขัดขัดเนื่องจากว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรนั่นเองนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวพระพุธเป็นภพเรือนวินาศนะและก็สัจชะวินาศนะหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นการอยู่เบื้องหลังการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายอุบัติเหตุ เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลสัจชะหมายถึงการพูดจาเจรจาการไลฟ์สดหรือการที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นธุรกิจ การทำสัญญาการเดินทางระยะใกล้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง การพบปะสังคมการเข้าสังคมนะคะ ติดต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูง เข้าสู่อริในราศีธนูนะคะ แล้วก็ราศีธนูนั้นมีสองภพเรือนก็คืออริในราศีธนู ส่วนในราศีมีนนั้นเป็นดาวพฤหัสบดีเช่นกันคือภพสุภะและก็เป็น ช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีนั้นได้เดินผิดปกติอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีได้เดินพักเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการมนอีกประมาณ 15 วัน ก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีจะเริ่มเดินปกติในช่วงของหลังจากประมาณต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทำธุรกิจในเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดจาเจรจา ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความที่ทำงาน อาจจะมีเรื่องกับผู้ใหญ่หรือในที่ทำงาน หรืออาจจะมีปัญหากับคุณแม่ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีหนี้สินในช่วงที่ว่าทำธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับการที่อาจจะทำวีซ่าแล้วอาจจะมีเรื่องราวของการกู้หนี้ยืมสินมา หรือว่ามีลักษณะของการที่วีซ่าในช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อยผ่านนะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งประเกษตรแล้วก็ดาวพฤหัสบดีถอยหลังด้วยเช่นกันนะคะส่วนลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวพระพุธเป็นลาภะและก็กระดุมพระนะคะ เข้าสู่ปุตตะ ซึ่งดาว พฤหัสบดีในราศีธนูก็คือปุตตะนะคะ แล้วก็อีกภพเรือนก็คือมรณะนะคะ มีสองภพเรือน เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีเรื่องของลาภผลประโยชน์การเงินมาจากเรื่องของการที่เริ่มอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับความเจ็บป่วย เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องของ ที่ทำงานเป็นลักษณะเป็นเคสๆเป็นวันๆเป็นเรื่องๆไป หรืออาจจะแปลได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะได้ลาภผลประโยชน์มาจากเรื่องของการที่บุตรหลานบริวารมีความเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลอาจจะมีประกันชีวิตก็ได้มาที่ แบบประมาณว่าประกันได้นอนคืนละเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะเป็นเรื่องราวเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ ระมัดระวังนิดในเรื่องของช่วงของจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดียังคงถอยหลังเดินพักแล้วก็ตำแหน่งประเกษตรด้วยดาวพระพุธเข้าสู่วันที่2ถึง20ในราศีธนูนะคะซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดีก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปในเรื่องของการที่จะได้รับผลและก็การเงินนิดหนึ่งนะคะส่วนสำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นกัมมะและก็ตัวตนตนุลักษณ์นะคะเข้าสู่พันธุแล้วก็ปัตตนิคู่ครองคนรักกรรมะการงานการกระทำแล้วก็กรรมตนุเป็นตนุลักษณ์ก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็เข้าสู่พันธุและปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นมีสองภพเรือนคือพันธุแล้วก็ปัตตนิคู่ครองคนรัก ซึ่งในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่2ถึง20 มกราคม 2568 นะคะได้ตำแหน่งประเกษตรแล้วดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่ในราศีธนูนั้นนะคะก็กำลังเดินพักเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์และจะมีการมนอีกประมาณ 15 วันก็คงจะเป็นประมาณ เดินปกติก็น่าจะต้นเดือนมีนาคมไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันในเรื่องของเกี่ยวกับการงานการกระทำหรือกรรมของชาวลัคนาราศีกันนั้น อาจจะมีการเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนภายในครอบครัวอาจจะต้องทำงานร่วมกับคนภายในครอบครัวร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำภายในครอบครัวอาจจะทำภายในลักษณะของการที่ ได้มาซึ่งเรื่องของการงานที่มันจะไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่หมายถึงว่าการงานอาจจะเป็นการงานที่ไม่ค่อยรุ่งเรืองไม่ค่อยเจริญรุดหน้าเท่าไหร่ไม่ค่อยจะมีเรื่องราวของการที่พูดจาเจรจากับคนภายในครอบครัวมากมายหรือคู่ครองคนรักอาจจะมีความห่างเหินกันก็ได้ในช่วงจังหวะนี้เนื่องจากว่าดาวพระพุธได้ตำแหน่งปลักเกษตรแถมดาวพฤหัสบดียังคงถอยดังคงพักแล้วก็บางคนบางท่านนั้นอาจจะคิดถึงคนรักเก่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนบางคนที่เป็นคนโสดนะคะชาวลัคนาราศีกันนะคะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินพักเดินถอยหลังจนถึงประมาณ13 กุมภาพันธ์แล้วก็มนอีกประมาณ15 วันก็น่าจะเดินปกติในต้นเดือนมีนาคม 2568 นะคะอย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกลัคนาราศีนะคะมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตตลอดปี 2568 นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
Open your eyes. Now you see me, now you.